นะ แต่ไอ้นั่นตามเลย
แล้วรู้จักมีคนหนึ่งที่ผมดูในหนังนะ แดงยางโทน เขาในเรื่องเขาเป็นเพื่อนกันนะกับนกใน
ไอ้เด็กนี่มัน
โอ้นี่ถ้าอยู่เขาว่า น้าเชียนอยู่ก็ต้องมี70ขึ้นนะก็ น้าเชียนกับพ่อใครอายุมากกว่ากันพ่อนะ เขาน่าจะรุ่นพ่อเลยนะ
พอยอยู่มากกว่า
เหรอ สมัยก่อนยิงกันสะบัดนะเพชรนะ
มันเพศนักเลง
ดังจริงๆนะ
ดังเล็กนกไหน มาใหม่ๆยังกลัวเลย
แดงยางโทนเคยได้ยินไหมเคยได้ยินชื่อแดงยางโทนนะเพื่อนเขาอยู่แถวทางนู้นอ่ะผมไปส่งไข่อ่ะ
เคยได้ยิน
ก็พอก็บานไม่น้ำตามนะ
ยางโทนอ่ะ หืม
บานอยู่น้ำตาม
นาพันสามเล็ก
นักรัดโพสำโรงเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อพวกไอ้เคิร์กมีหน้าเก่า อยากไอ้เคิร์กเนี่ย
แต่ไอ้พวกนี้ไม่ได้นักเลงว่ะ
ก็นั่นแหละก็คือก็ยังดีมันโต เขาไม่ล่อเนาะ
เล็กนกไหน
แต่เดี๋ยวนี้เบาอะนะคนบ้านเมืองมันดีขึ้น
สมัยก่อนดัง
สมัยก่อนเขากล้าล้างแค้นกันนะ
เนี่ย
ทำเขาตาย
ไอ้เล็กเนี่ยมันได้เกเดเลอะไรไม่หรอกเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนธรรมดาธรรมดาแหละทีนี้คนยิงพี่มัน
โมโห
มันก็ยิง
อืม
เขาแหละไม่แค่นั้นมันพี่มันตายมันก็ต้องแก้แค้นนะ
อืมแล้วทำไมเขาใช้นกในเหรอใช้ปืนนกในเนาะ
มันก็ชื่อ
คือต้องมีอะนะตัวเอกเขานะฉายาป่ะ
ไม่ มันชื่อไอ้เล็กนกไนแหละ
ไอ้เล็กนกไหน
ไม่ชื่อเล็กแล้วนกในมาได้ยังไง
มันก็มันเขาตั้งชื่อมางั้นน่ะ
เหรอ
เล็กนกไหน
อืม
แต่พอ
ดังอะ
แต่หล่อเท่นะเขาเป็นไอดอลผมนะผมอยู่กรุงเทพเพราะผมยังชอบเลยนะผมเป็นเคยที่เพื่อนถามว่ามึงเป็นอะไรกับเขาวะ มันไม่ได้เป็นแต่เมียกูบอกว่าเขาอยู่ละแวกบ้าน ใช่ไหมแล้วเพื่อนเมียก็เป็นลูกหลานเขาใช่ไหม
ไม่ทีนี้มันก็มา เนี่ย
น้าเชียนชอบผมจะตาย
มาก็มาให้อีเชียน
ใช่ป่ะ
ไอ้เล็กอะ
เออ เออ
ก็พี่น้องกันมันต้องหากัน
เออ แต่เขาไม่ได้แนวโจรเนี่ยฮะแนวแบบล้าง
ฉันก็
มันได้เป็นอะไรไหม
แค้น ผมว่าต้องหล่อนะเพราะว่าคนเล่นหนังก็เป็นเอาสรพงษ์มาเล่นน่ะ
อ้าว
สรพงษ์เล่นเป็นทั้งแดงคือเรื่องหนึ่งเล็กนกในนะจะมีเล็กนกในเล่นคนเดียวนะจะมีแดงยางโทนด้วยสมบัติจะเล่นเป็นแดงยางโทนนะ
ดารานางสม
อืม
เรื่องเล็กในเรื่องเล็กนกในนะมันจะมีเพื่อนเขาอะชื่อแดงยางโทนนะที่อยู่ยางโทนอะ ในหนังนะครับที่เคยจำได้ไหมสรพงษ์สมบัติ
ได้ยินแต่ชื่อแล้วได้ยิน
และเรื่องแดงยางโทนโดยตรงๆสรพงษ์เล่นคนเดียว
อืม
เรื่องของแดงยางโทนนะครับ ถือไปนี่หาดูเดี๋ยวนี้หาดูยากนะผมไปหาดูใน YouTube นี่โหแล้วสุดท้ายแล้วมันได้หยุดอะสมัยสรพงษ์แล้วดูสนุกอะ แล้วเพื่อนอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยชอบถาม
ก็ไอ้มิตรใช้บัญชาคนเพชรน่ะ
มิตรก็คนเพชรเนาะ
คนเพชรน่ะ ถึงมันดังเห็นไหมคนเพชร
โหใจถึงนะ
อืม
แล้วผมไปทำโรงแรมอีตรงที่เขาตายอ่ะนะซิล
อืม
ที่พัทยาที่เขาโหนไปอะครับ
อืม
ตรงหลังโรงมันเขาโหนตกอีตรงหลังโรงแรมไฟไหม้อะผมไปซ่อมโรงแรมไฟไหม้อะ แล้วมีศาลวิชัยบัญชาอยู่คนงานถูกหวยกันทั้งแคมป์อะถูกแล้วถูกอีกอะเชื่อป่ะจริงแม่งโคตรขอเลยผมก็งงสมัยนั้นจบใหม่ๆนะ
อืม
ไอ้โรงแรมที่ไฟไหม้เคยได้ยินไหมครับพัทยาตายแล้วเนี่ยผมไปซ่อม
อ่า อ่า
ไอ้แป๋ก็รู้ใครก็รู้คือตอนนั้นหลังปี40มันไม่มีงานไงแล้วผมไปสมัครที่ไหนไม่รู้เขาส่งไปผมเฮ้ย ตอนไฟไหม้เราก็เห็น ตอนนั้นมารู้จักนาซิลแล้วมาเลี้ยงไก่แล้วตอนที่หายไปจากเพชรน่ะ
เออ
อืม
ผมก็ไปน่ะได้งานแล้วว่า ไปซ่อมโรงแรมนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่คนเพชรเยอะแยะไปแสดงหนังอะ
อืม
แต่ย่อยโผยสืบยังไปแสดงอะ ย่อยโผยสืบได้เป็นอะไรมั้งนะเป็นไอ้โจโจ๊กไอ้ที่รับใช้น่ะ <laughs>
แต่ยังดีนะ
ดาราเยอะ
ตะวีนี่มันเป็นลูกตะจวงหรือไง
ลูกตะจวง
เออ